เดี๋ยวพามาดูว่าในปีนี้ Toyota มีรถอะไรมาโชว์บ้างนะตัวกระบะนี่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ในครั้งนี้เลย เราได้ทดลองขับไปแล้วนะฮะ มี feeling การขับขี่ที่ดีมากนะ ยิ่งในตัวขับสี่เนี่ยอันนี้ขับดีกว่าในตัวขับเคลื่อนสองล้อนะ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บูธของ Toyota นะฮะในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวพามาดูว่าในปีนี้ Toyota มีรถอะไรมาโชว์บ้างนะที่น่าสนใจเนาะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็มีมาโชว์เกือบทุกรุ่นนะฮะใครที่สนใจออกรถในช่วงสิ้นปีเนี่ยสามารถมาดูได้เลยก็น่าจะมีข้อเสนอต่างๆเนี่ยมาให้เลือกมากมายนะฮะและส่วนด้านหน้าเราอันนี้ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในครั้งนี้ด้วยนะครับคือตัวของ Toyota Yaris Cross เอช อี วี ตัว Night Shade นะก็เพิ่มเงินจากตัวท็อปเดิมเนี่ย สองหมื่น บาทเนาะจะได้ชุดตกแต่งมาที่ดูดุดันมากขึ้น ดูมีความคมมากขึ้นนะถ้าเทียบกับในตัวท็อปก่อนหน้านี้เนาะซึ่งในตัวก่อนหน้านี้เนี่ยตัวท็อปมันอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าขยับขึ้นมาเล่นในตัวนี้จะราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะเพิ่มมา สองหมื่น บาทได้ความหล่อได้ความดุดันมากขึ้น ถือว่าดูดีนะครับด้านหน้าเราตรงนี้ถ้าลองสังเกตดูจุดที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าตรงนี้นะฮะที่จะต่างตัวเดิมเพราะว่าตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นกระจังหน้าแบบด้านล่างเนี่ยเต็มบริเวณนี้เลยแต่นี้มีการปิดขึ้นมาหน่อยให้มันดูเท่มากขึ้นมีล้อลายใหม่นะขนาด สิบแปด นิ้วสีดำแล้วก็มีราวหลังคาสีดำด้วยติดตั้งมาให้ด้านท้ายด้านข้างตัวรถต่างๆจะเป็นการตกแต่งที่เป็นชุดสีดำเงานะฮะก็เพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความดุดันนะมีลูกเล่นมากขึ้นในตัวของ Toyota Yaris Cross นะฮะแล้วก็สีตัวถังเนี่ยมีให้เลือกสองสีด้วยกันนะครับจะมีสีขาวแล้วก็สีเทาด้านหน้าเรานะแต่โดยส่วนตัวมองว่าสีเทาเนี่ยจะดู rare item กว่านะเพราะว่ามันดูแบบมนๆดูสวยดีสีขาวมันก็จะมีในรุ่นอื่นให้เราเลือกอยู่แล้วไงแต่ถ้าเลือกตัว Night Shade เล่นสีเทาแบบนี้เลยอันนี้สวยดีครับแล้วก็คันนี้ครับเพิ่งขับไปสดๆร้อนๆเลยนะสำหรับ New Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะฮะก็ในตัวของ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยมีสองรุ่นย่อยนะฮะที่เป็น เอฟ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วก็ เอ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมีราคาเนี่ยตัวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ในตัวขับสี่เนี่ยราคา หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะฮะในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเคลมระยะทางการวิ่งไว้ หกร้อย กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะฮะแล้วก็ในตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเคลมไว้ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เราได้ทดลองขับไปแล้วนะฮะมี feeling การขับขี่ที่ดีมากนะยิ่งในตัวขับสี่เนี่ยอันนี้ขับดีกว่าในตัวขับเคลื่อนสองล้อนะแต่ว่าขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยก็ยังขับขี่ได้ดีอยู่ก็จะเน้นการใช้งานที่เป็นในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะแต่ว่าตัวขับสี่เนี่ยใครวิ่งทางไกล ขึ้นเขาลงเขาอย่างเงี้ยใช้ตัวขับ สี่ ได้เลย เพราะว่าระยะทางเนี่ยระหว่าง สอง รุ่นนี้แตกต่างกันไม่เยอะนะ มันจะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเนาะแล้วก็เรื่องของดีไซน์ภายนอกหน้าตาต่างๆ มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ว่าจะเลือกรุ่นเริ่มต้น หรือว่าจะเลือกในตัวขับ สี่เนี่ยเราได้หน้าตาตัวรถมาเหมือนกันเลยนะ อันนี้คือข้อดีมันจะไม่ได้มีจุดแตกต่างกันเยอะ เวลาใครอยากได้สมมุติว่าไม่ได้อยากเล่นตัวท็อปเพราะว่า budget ของเราไม่ได้ถึงตรงนั้น แต่พอหน้าตาตัวท็อปกับตัวเริ่มต้นมันเหมือนกันเนี่ยตรงนี้มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างนะเวลาเราซื้อรถไปใช้งานนะได้เท่ได้หล่อเหมือนกันได้ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วเหมือนกัน ดีไซน์ทุกอย่างเหมือนกัน แต่แค่ว่าในตัวท็อปเนี่ยมีลำโพง เจ บี แอล มาให้นะจะได้เรื่องของเครื่องเสียงที่ดีกว่า มีโหมดขับเคลื่อนที่เป็น X Mode มาให้ ก็จะไว้ลุยได้มากขึ้น เจอทางโคลนทางเปียกต่างๆนะฮะก็จะขับขี่ได้ดีมากขึ้น แล้วก็ไปลองมาให้ดูแล้วนะใครอยากดูรีวิวเต็มๆเนาะของในตัว บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็สามารถไปดูกันได้นะ เพราะว่าเราลงคลิปเอาไว้แล้วนะน่าสนใจมากครับคันนี้ก็ถือว่าทำรถยนต์ไฟฟ้าออกมานะฮะสำหรับแบรนด์ญี่ปุ่นนะตอนนี้ก็เริ่มมีให้เห็นกันบ้างแล้วนะที่ออกจำหน่ายอย่างเป็นแบบ mass product เลย อันนี้คือขายแบบจำนวนไม่จำกัดแล้วนะฮะสำหรับ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ครับ แล้วก็มาที่กระบะบ้างนะสำหรับ Toyota Hilux Travo นะฮะนี่ถือว่าเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปเลยนะ เพราะถือว่าบ้านเราเนี่ยเป็น World Premiere ด้วย เปิดตัวที่แรกในโลกนะสำหรับ Toyota Hilux Travo คันนี้นะคันนี้เราทดลองขับไปแล้วเหมือนกันเนาะในการขับขี่ที่เป็น off road การขับขี่ที่เป็น on road เราขับมาแล้วรีวิวไปแล้วนะ ซึ่งตัวที่เราลองขับเนี่ยเป็นในตัวท็อปสุดนะฮะคือในตัวของ Hilux Travo Overland Plus ขับ สี่ นะฮะก็มีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะในเกรดท็อปสุด ก็มีการขับขี่ที่ดีนะไฮไลท์รอบนี้ก็จะเป็นเรื่องของเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold พวงมาลัยไฟฟ้านะฮะจะมีการใส่มาให้ดิสเบรกสี่ล้อที่หลาย ๆ คนอยากได้ รอบนี้เขาจัดเต็มเนาะในเกรดท็อปก็มีการขับขี่ที่ดีฮะ handling ของพวงมาลัยเนาะเพราะว่าปกติแล้วพวงมาลัยไฟฟ้า ถ้าใส่มาแล้วเนี่ยเซ็ตน้ำหนักไม่ดีมันก็จะเบาไปเลยเพราะปกติพวงมาลัยไฟฟ้านี่คือช่วยให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าในตัวของ Hilux Travo เนี่ยในความเร็วสูงเนี่ยมันยังมีน้ำหนักที่ตอบสนองเราได้ดี ไม่ได้เบาจนเกินไป แล้วก็ในความเร็วต่ำที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันทุกๆวันเนี่ยน้ำหนักก็จะเบาขับขี่ได้ง่าย และเวลาเจอซอกซอยต่างๆเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพวงมาลัยคันนี้ควบคุมง่ายนะแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งเรื่องของกล้องรอบคันเนาะคือหน้าจอกลางครั้งนี้มันมาเป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะแต่ว่าเวลาเราเปิดกล้องรอบคันไปแล้วเนี่ยหน้าจอมันไม่เต็มจอมันภาพมันหดเข้ามาเหลืออยู่นิดเดียวเรื่องของกล้องรอบคันเนี่ยพอใช้งานได้แต่ว่าความคมชัดเนี่ยอาจจะยังไม่เท่าไหร่อันนี้มาทดลองขับกันดูได้นะเพราะว่าถือว่าเป็นไฮไลท์เลยในครั้งนี้นะและใครที่สนใจในตัวของ Prerunner ขับ สอง ยกสูงอย่างเงี้ยก็มีมาโชว์เหมือนกันนะฮะเพราะว่าในตัวของ Travo เนี่ยที่เรียก Travo ในครั้งนี้เนี่ยจะมีแค่ในตัวยกสูงเนาะกระบะตัวเตี้ยบ้านเรายังเรียกเป็น Hilux Revo อยู่ แต่ก็มีการเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆ มาให้ในรุ่น Model Year สองพั พันยี่สิบห้า นะฮะ ชุดแต่งมีมาเหมือนกันใครอยากแต่งเท่ อยากแต่งหล่อแต่งสปอร์ตเขามีมาโชว์ในงานทั้งหมดนะ เพราะว่ารถกระบะเนี่ยการใช้งานหลากหลายอยู่แล้วนะ บ้านเราเนี่ยบางคนใช้รถเป็นรถแบบใช้งานอะในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยใช้งานทั่วๆไปก็มี บางคนเป็นสายลุยสายแต่งมันก็มีทางเลือกเยอะนะสำหรับรถกระบะที่บ้านเราเนี่ยใช้งานกันก็ลองมาดูกันได้นะเขามีโชว์หลายตัวครับ ตัวกระบะนี่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ในครั้งนี้เลย แล้วก็เหลืออีกหนึ่งคันนะครับคือในตัวของ Travo E นะฮะกระบะไฟฟ้านะซึ่งเดี๋ยวตัวนี้เราจะได้ไปทดลองขับเร็วๆนี้เนาะเดี๋ยวฝากติดตามไปด้วยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าการขับขี่ต่างๆ เป็นยังไงนะซึ่งตัว Travo E เนี่ยขอพูดถึงสั้นๆนะฮะคือตัวนี้เป็นกระบะไฟฟ้าเนาะเขาเนี่ยก็จะเน้นขายนะในกลุ่มที่เป็นองค์กรนะเพราะว่าระยะทางการวิ่งของเขาเนี่ยเคลมมาไม่เยอะนะฮะเคลมมาที่ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี บางคนบอกว่าระยะทางวิ่งเนี่ยมันน้อยไปด้วยซ้ำมันดูไม่คุ้มกับค่าตัวเลย ที่มีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะฮะก็ดูจากระยะทางการวิ่งแล้วเนี่ยแน่นอนนะถ้าใครใช้แบบซื้อเป็นรถในองค์กรนะมันก็จะมีการวิ่งที่ชัดเจน สมมุติว่าเราชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง เราวิ่งได้วันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ กิโล เราไม่ได้ขับรถอะไรเร็วมากมายนะหรือว่าสัก สองร้อย กิโลก็ได้ ถ้าใช้รถเท่านี้แต่ละวันก็จะถูกกลับมาชาร์จนะฮะทุกๆวันนะมันก็จะเป็น loop ประมาณนี้ หรือว่าคุณมีเส้นทางในการวิ่งจาก A ไป B ที่ชัดเจน หนึ่ง วันไม่เกิน สองร้อย กิโลอ่ะตรงเนี้ยจะตอบโจทย์นะฮะซึ่งหลายๆ คนถามว่าดูจากราคาแล้ว มันก็อาจจะดูสูงนิดนึงนะก็แน่นอนผมคิดว่าตัวของ Travo E เนี่ยอาจจะไม่ได้มียอดขายในจำนวนที่ถล่มทลายอะไรมากมาย แต่ว่าเขาก็เน้นในเรื่องของตลาดส่งออกด้วย ในตัวของกระบะไฟฟ้านะมันก็จะมีทิศทางของตัวรถอยู่ว่าจะขายแบบไหนนะฮะขายให้กับใครนะสำหรับตัวกระบะไฟฟ้าคันนี้ แล้วก็ไฮไลท์ของ Hilux Travo ในครั้งนี้นะทั้งตัว Travo E แล้วก็ตัวที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด เนี่ยมันมีไฮไลท์อยู่แล้วคือเรื่องของ Dynamic Cloud นะที่ช่วยในเรื่องของการขับขี่ต่างๆ ให้นุ่มนวลมากขึ้น มีการทรงตัวต่างๆ ที่ดีมากขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นตัวไฟฟ้าเนี่ยจะมีตัวของ Diamond Guard ด้วยที่ช่วยปกป้องชุดแพ็คแบตเตอรี่ มอเตอร์ขับเคลื่อนต่างๆนะฮะ แต่ว่าในตัวของ Travo E ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปทดลองขับกันเร็วๆนี้ หลังจากพาชมรถไฮไลท์ไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูภาพรวมที่เหลือกันหน่อย นอกจากในตัวของ Toyota Yaris Cross เอช อี วี ที่เป็นตัว Night Shade นะฮะ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะฮะที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็ตัวของ Hilux Travo นะที่เพิ่งเปิดตัวแบบ World Premiere ไปไม่นานนะ อย่างด้านหน้าเราตอนนี้ก็จะเป็น Toyota Alphard Vellfire นะ อันนี้ก็จะมีมาโชว์เหมือนกันตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวจบเลยสำหรับสาย เอ็ม พี วี นั่งแล้วดูจบดูรวยดูแพงแน่นอนนะฮะคันนี้มาพร้อมกับค่าตัวเนี่ยประมาณสี่ล้านสี่นะแล้วก็ตัวของ Toyota Fortuner นะฮะที่มีรุ่นย่อยใหม่ในตัวของ Leader G Plus นะฮะมาพร้อมกับค่าตัวเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะตัวนี้มีมาโชว์ในบูธนะแล้วก็ตัวของ เอ ที เอช อี วี ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะฮะมีมาโชว์ Toyota Corolla Altis มีมาโชว์นะก็มีมาโดยรวมเนี่ยทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็น Innova Toyota Camry นะมีให้เราเลือกหมดเพราะฉะนั้นใครสนใจออกรถ Toyota ในช่วงสิ้นปีนี้สามารถมาดูได้ที่งาน Motor Expo เลยนะเขามีมาให้ครบจบจริงๆ เลือกภายในบูธครบทุกอย่างเลยนะ อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับบูธ Toyota ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ